พี่ดาจะไม่กินแล้ว
เอามาชนบ่อยนะ
นี่สมถุยเดี๋ยวจะมีผู้ชายอีกคนนึงมาหาฉันนะเราเนียนเนียนนะเนียนนะ
เป็นพี่ใช่ไหมเป็นพี่ใช่ไหม ถูกไหมสมถุยที่เราคุยกันไว้เองเป็นน้องถูกไหม
เป็นน้องเป็นน้องผมเป็นน้อง
โอเคโอเค
ดื้อเหรอ
อะไรอ่ะฉันโตแล้วฉันจะดื้อทำอะไรก็เรื่องของฉัน ขนาดพ่อฉันยังไม่จู้จี้ขนาดนี้เลย ขนาดพ่อทักมาฉันไม่ตอบเลยนี่เป็นใครเนี่ยฮะ เนี่ย6ข้อความทักมาฉันยังไม่ตอบคนสักคนเนี่ย
ครับ
มากอดทำไม
คิดถึงไง
อย่ามากอดฉันแบบนี้นะ มาดีตำรวจมาดี
กอดไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ต้องรักนวลสงวนตัวให้ลูกๆเห็น อย่าให้ผู้ชายกอดมั่ว
เจ็บสุด
โอ้ย
โอ้ยพี่ดาจะไม่กินแล้ว
เอามาชนบ่อยนะ
นี่สมถุยเดี๋ยวจะมีผู้ชายอีกคนนึงมาหาฉันนะเราเนียนเนียนนะเนียนนะ
เป็นพี่ใช่ไหมเป็นพี่ใช่ไหม ถูกไหมสมถุยที่เราคุยกันไว้เองเป็นน้องถูกไหม
เป็นน้องเป็นน้องผมเป็นน้อง
โอเคโอเค สมถุยน้องเลิฟไปหาพี่สิริสินี่
ครับ
ปวดหัว
โห
น้องตั้งใจฟาร์มพี่มันยืน
ใช่
ทำทรง
ถ้าแบบ
ขอร้อง
โดนยกเขาทั้งแก๊งเลยมั้งเนี่ย
จะเก็บรถกันไหมหรือจะไปไหนไหมคะ
พวกเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟอเรสซี่เนาะใช่ไหมจะได้ไม่ลามเข้าแก๊งเขา
โอ้โห แค่นี้กระถินก็เยอะพอ
พวกผมเป็นประชาชนเรือนสองคนครับ
เดี๋ยวมาเหม่อแป๊บนึงไม่เกิน2 นาที
เอาคุณทองดีเข้าไปแล้วคุณทองดีเข้าไปแล้ว
ทำไมหนูทำหน้าอย่างนั้นล่ะ อะฮังเล
ทุกคนครับ นั่นคือคุณทองดี
ไม่ใช่อันนี้คืออันนา
อันนา
หนึ่งอันนาสองใช่
เมดอันนาใครเรียกอันนาเมดอันนา
เรียกเมดอันนาด้วย
ใช่ไม่งั้นจะศูนย์ได้นี่
วันเดียวเท่านั้นแหละ
ศูนย์นั่นนี่
วันเดียว
ที่ว่าเรียกเมดอันนานี่ศูนย์นั่นนี่
ลุงหนูคิดถึงลุงจังเลยปล่อยหนูจะไปหาลุง
ขึ้นเอาไว้ก่อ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 น
ลุงคนนี้หรือเปล่าที่ยิงหมีพี่น่ะ พี่ทอม
ว่ายังไง
ฮะแสนกว่าเลยเหรอ
ใช่
ไอ้หนูไม่ได้ขึ้นอันนี้สักทีหนูขึ้นก่อน
ใครไปตกปลาไหมครับ แบบไปเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย
ได้ฮะ
หมายถึงผู้หญิงนะ
สะดวกให้ไปไหมคะ
เอ้ยใจเย็นทางเลลูกทางเลใจเย็นใจเย็น
คุณขอรับ
อังนาหนึ่งอังนาหนึ่ง
คุณทองดีเขาจะไปตกปลาหาเพื่อนตกปลาอยู่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
นะครับคุณ
นะครับทองดีเขาหาเพื่อนพอดีเลยครับนั่นนะครับ
ไหนทองดีเหรอ
นั่นนะครับเขาเดินไปเบื้องบนแล้วก็ไปตกปลา
เฮ้ยทองดี ทองดี
ทำไมทุกคนถึงแต่งตัวเป็นอันนากันเหรอ
ทองดี
ใช่ใช่แต่งตัวเป็นน้อง
จำได้ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ ไม่ทำภารกิจกันนิดหน่อยค่ะ
อ้าวเฮียจำไม่ได้
ใช่
เออไม่ใช่ไม่ได้ด่าทองดี ทองดีจำไม่ได้แล้วหรอ
ว่าไงวะว่าไงวะ
ว่างกี่โลโทนี่ทำไมทองดีจำกูไม่ได้วะ
ว่าง2 เอ้ยโล31 โลอ่ะ
เอาอะไร
กระเป๋า1411
อ้าวจบแล้ว
ว่างกี่โล อีก10 15 โล
โอ้โหอ้าวชิบหายแล้ว ไม่ใช่มึงจะขอรับเขาทำไมล่ะ ไอ้เหี้ยดิเอาของเขาเฉยเลย โอ้ทองดีจำกันไม่ได้เลย
สวัสดีครับ
ชิคเกีย
สวัสดีครับ
แบบนี้
เอาพวกทักทายเขาเร็ว
บึ๊บหนึ่งบึ๊บ
อย่ายอมอย่ายอม
สวัสดีครับ อันนี้มาแล้วลุงมาแล้ว
ลุงหนูหิวข้าว
สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันคะเนี่ยคุณพี่คะรถสวยมากเลยค่ะหนูอยากนั่งบ้างค่ะมีรถยี่ห้ออะไรมีขายไหมขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมหนูขอได้ไหมคะตอนนี้หนูหิวข้าวด้วยขอข้าวได้ไหมนะคะกระเป๋า1018ค่ะหนูขอได้ไหมคะพี่ดูหล่อเหลาเอาการเอางานมากเลยค่ะเป็นคนน่ารักสุดยอดมากๆเลยค่ะหนูชอบค่ะผู้ชายผมขาวแบบนี้หนูชอบจริงๆค่ะ
เมื่อกี้ไปไหนมาโรงพยาบาลหรือเปล่าครับอ้าวไปอ่ะแล้วลืมเพื่อนไปคนหนึ่งด้วย
อ้าว
เรียบร้อยหลุดรถหนึ่ง วิ่งหนีหนึ่ง
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ตัวหลุดตัวหลุด
อุ้ยวนกลับมาค่ะ
ตัวหลุดตัวหลุด เรียบร้อยแล้วขึ้น
เรียบร้อยแล้วหลานขึ้นแล้วทิ้งคนนั้นแล้วเอาหลานไป
เรียบร้อย ที่คุณจะไม่ห้ามลูกเลยเหรอครับ
ว้ายเสียใจด้วยคุณเสียมานั่งไปแล้ว <laughs> ชี้อย่างอะไรอาวรณ์ นี่ไง มาละมาละ
ไว้ตำรวจไว้ คิดถึงวัดจังเลยคิดถึงวัดจังเลยคิดถึงวัดจังเลย
ฉันอยู่นี่ค่ะคุณ นี่ค่ะอุ้มผู้ชายอยู่เนี่ย
คิดถึงวัดขึ้นมา น้ำตามัน
ทำไมแต่งตัวเป็นอาณา
อยากกลับบ้าน
มันเรื่องของครอบครัวนิดหน่อยก็เลยแต่ง
แล้วหนูได้บอลลุงมาแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะฮังเลเหรอ
เอาตังมา5,000นี้กูจะเก็บรถ
ฮังเลขอเบอร์ไว้หน่อยดิ
50028
เฮ้ยสวัสดีครับอุ้ยเสียงขาวยังใครสวัสดีครับ
โอ้
อ๋อ
เสียงเปลี่ยนเลยนะ
หนูชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
ยก
เคยเจอหรอวะ โอ้โหข้างบนไปด้วย
อันค้าข้างบนหนูไปทำอะไรกับพี่ตรงนั้นร้านค้าเลยนะ
อะไรคะพี่หมอกอ่ะ
ใช่
อ๋อตกใจก็ว่าอยู่พี่คงไม่ทำอะไรที่
ร้านไปไหนอ่ะ ไม่อยู่ใช่ปะ
ไม่อยู่ไปแล้ว
ขาวมากเลยอ่ะ มังกร
น้องไปแล้วครับน้องไปพักแล้ว
ขาวจั๊ว
ซุยซุยซุยน้องไปแล้วน้องไปพักแล้วซุยซุย
คุกไหม
เอาลงก่อนได้ไหมมาคุยด้วยหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าไง
พี่สิริไปคุยกับเขาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยววางผมไว้ก่อนก็ได้
ได้
ได้ครับพี่
ไปตกปลาไหมอ่ะ
เอ้ากดผิด
ตกปลาอะไรกัน ปลามังกรเหรอหรือว่าน้ำลึก
อยากตกปลาน้ำลึก
ปลาแล้วไปตกปลามา
ตัวอยู่ไหนนะ
ทำอะไรมาบ้างไม่เจอหลายวันเลยเนี่ย
โอ้หลั่นล้าไปทั่วค่ะไปกับหลายคนมากๆเลย เยอะแยะไปหมด บอกไม่ถูก
ไปลองงานใหม่มาหมดยังอ่ะ
ไม่หมดอ่ะไม่หมด
ไม่ก็ไม่ค่อยได้เจอเมสเสจก็ไม่ตอบมาเข้าประเทศมาก็ไม่
ค่อยได้ตอบไม่ให้ตอบตอบไม่ทันเยอะไปหมด
เนี่ย ดื้อเรา
อะไรอ่ะฉันโตแล้วฉันจะดื้อทำอะไรก็เรื่องของฉัน ขนาดพ่อฉันยังไม่จู้จี้ขนาดนี้เลย ขนาดพ่อทักมาฉันไม่ตอบเลยนี่เป็นใครเนี่ยฮะ เนี่ย6ข้อความทักมาฉันยังไม่ตอบคนสักคนเนี่ย
ครับ
มากอดทำไม
คิดถึงไง
อย่ามากอดฉันแบบนี้นะ มาดีตำรวจมาดี
กอดไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ต้องรักนวลสงวนตัวให้ลูกๆเห็น อย่าให้ผู้ชายกอดมั่ว
อ้าวก็ไม่ได้กอดมั่วซะหน่อยเมื่อก่อนก็กอดอยู่ประจำ
เมื่อก่อนไหนก่อน
ตั้งแต่เริ่มคุยมาก็กอดแทบทุกวัน
มาดูสิมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไง ก็อย่างที่เคยบอกไป
แล้วอุ้มไข่มาเกี่ยว
น้องชาย ชื่อสมถุยลุยสวน
อ้าวแล้วทำไมฮังเลเรียกป้า
ป้าไหน
ฮังเลเรียกเมื่อกี้
ป้าของแฟนเขาหรือเปล่าเขามีคนคุยอยู่อีกคนนึง พอดีว่าคนคุยของฮังเลเขาก็นับถือคนนั้นเป็นป้าไง
ครับ
ฮังก็เลยอาจจะเรียกตามนั้นก็ได้ นิรัชยาขอบคุณ75ดาวค่ะขอบคุณค่ะ
หลังนี้เข้าไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไว้เจอกันแล้วจ้ะตั้งใจทำงานค่ะคุณตำรวจ หมอกกลางสายฝน
คิดถึงนะครับ ขอกอดหน่อย
กอดไปแล้วกอดไปแล้ว ไม่เอา
ไม่มีใครเห็น
ไม่เอาไม่กอดแล้ว
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
บังเอาเพื่อนก่อนบังเอาเพื่อนก่อน
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
สวยเพื่อน
ไว้เจอกันจ้ะ
โอเคครับหมามา
ไว้เจอกันลูก
ครับ
หมอกด้วยไว้เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ฮัลโหล เติมมายัง
เขาทำอะไรกันอ่ะ
อะไรนะ
ไม่รู้หนูก็งาน
วงนัวเหรอ
ใช่มาไปนวล
มา
ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อกำลังสอนหนังสือกันนี่แหละ
ภาษาไทยวันละคำก่อนรับ
ใช่ใช่
นั่นแหละ
พี่ทอมเป็นผมยืนตรงนี้
น้ำมันหมด
เป็นผมก็ไม่ไปเหมือนกันพี่
ขอบคุณ75ดาวนะคะเนี่ยชยา
เดี๋ยวผมพาคุณทองดีไปอันนี้มันครับ
เอาระเบิด
เอากระเป๋าเลขไรโฟกระเป๋าเลขไรโฟกระเป๋าเลขไรโฟ
มีคนวางระเบิด
1450พี่
ลุงน่าจะเป็นลุง
มันอยู่ในกระดาษ
เอามาให้ผมทำไม
กูโดนแทงโดนปล้น
ได้แล้วเหรอไหนอะ ไหนอะมันอยู่ไหน
โอ้โอ้โอ้
เขาจะฟื้นใช่ไหมหนูรอหลอดอาหารเต็มอะหนูจะได้ตมสักทีเนี่ย
ในธนาคาร
ไม่ได้ง่ายๆครับถ้าเขาพูดไม่ถูกก็ปาก
ทองดีได้ไหมผมชื่ออะไร
วุ่นวายมากเลยครับมา
ใช่ดูดิเหมือนแบบเด็กๆแบบว่านี่กันอ่ะดูดิข้างหลังอ่ะเอาดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
พวกมึงสอนยังไง มึงหาสอนกูให้ไก่อีกรอบนึง
วงนั้นก็นัววงนี้ก็นัว
ใช่ค่ะนัวมากนัวมากเลยครับ
วงนู้นก็นัว
นายกไม่มี
หายไปครึ่งหลอด โดนแทงหายไปครึ่งหลอด
ก็อย่าไปดื้อไปซนดีอยู่เฉย
อยากมีเมียแล้วสัก
สอนคุณทองดีพูดแต่คุณทองดีเขาพูดไม่ได้ อีกคนเขาบอกเกียร์อีกคนเขาบอกโคน้ำ
ๆโอ้โหดูดิ
เอา
แบบเมื่อไหร่จะมีระเบิดแบบเนี้ยเวลาเล่น story อ่ะ
เดี๋ยวหลังเรียนหนูจะไปตกปลาม้าจะอ้อม้าไป
ดูมาแล้วเว้ย
ไม่เข้าหรอครับ
ไอ้ที่ แต่ไหนอ่ะมันเป็น
ก็จะไปหาอันนาน่ะก่อนถ้าเข้าที่นู่นทันก็เข้า
อะไรน้ำ
เศร้าอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ยอมพี่
คงไม่วันนี้น่าจะได้เจอกันแค่นี้ใช่ไหมอ่ะ
ก็จริงก็สมถุยไม่ว่างใช่ไหมล่ะเพราะว่าอีสปอร์ตช่วงนั้นอ่ะ
ไม่ไป ทำอะไรมา
ผมเข้ามาช่วงนั้นเดียวแต่ว่าคุณสิริไม่ได้เข้ามาก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจอยู่ เดี๋ยวรอก็ได้ครับ
อ่ะ
มาพรุ่งนี้มาอีกทีวันไหนครับ ถามผิดพรุ่งนี้มาอีกทีกี่โมง
ไม่รู้บอกไม่ได้กลัวแบบว่าบอกเวลาแล้วมาไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนก็ได้เจอกันพอดีไงแต่ว่าถ้าเข้าเดี๋ยวผมโทรหาก็ได้ถ้าไม่รับแสดงว่า
เลขอะไรเลขอะไรอ่ะ
กระเป๋าผมเหรอครับ
ใช่ใช่
11359ครับ
เอาไว้ใส่เวลาตอนทำงาน
อ๋อเอามันช่วยอะไรอ่ะ
ฟังเพลงไงฟังเพลง Logitech
ของดีด้วย
ใช่
แบบฟังเสียงติ้งอ่ะ
ไหนอ่านซิอ่านรุ่นซิอ่ะให้ไปแล้ว
Logitech G435
เป็นไงใช้แล้วลองใส่ซิ
ใช้แล้วดีมากเลย
จะไม่ได้เคยใช้เลยอ่ะดีจริงเหรอ
โอ้โหสวยมากเชี่ย
ตีนอยู่ฝั่งซ้ายมาทีสั่งฝั่งขวาโอ้โหปาดเตะสเปรย์ปาปาปา เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
เชื่อไหมว่าหลังเรียผมกดแบบอันนั้นคมมากกว่าเดิมนะรู้เปล่า เพราะว่าผมใช้อะไรรู้ไหม
ใช้อะไร
ผมใช้คีย์บอร์ดของ Logitech
โอ้
G610 ใช้แล้วกดแบบสบายกิ้งกิ้งไม่มีพลาดเสียงนี่ดังแบบกัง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 
อะไรวะไว้เจอกันไว้เจอกันจ้ะ
เจอกันครับเจอกันครับ
ครับ
คิดถึง85นะ85
โอเคโอเค85 285นะ
85ถ้าเข้ามาทันก็อยากให้เข้ามาเมืองนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวดึกๆใกล้เช้าเดี๋ยวรอก็ได้ครับครับเจอกันครับ
ค่ะไว้เจอกัน
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.